Five Nights at Freddy นะทุกคน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ติดบนนั้นท่านผู้ชม หุ่นยนต์โกลเด้นปะ โกลเด้น ทำไมอย่างนี้โกลเด้นมันไม่ลงมาล่ะ มันน่าจะบั๊กอะ อ่ะ ถ้างั้นห้องนี้ก็ไม่มีนะ ไม่มีนะ เอ๊ะ เสียงอะไรวะ
How are you?
เสียงอะไรวะท่านผู้ชม เฮ้ย ตัวอะไร เก็บตัวอะไร เอ้ย ตัวอะไรวะหุ่นยนต์ปะ
Hello.
นี่น่าจะเป็นยามของผมแหละ นี่ยามผมนะ
Hi. Hey there.
อืม ชิก้า เฮ้ย ชิก้า หุ่นยนต์ชิก้าท่านผู้ชม
How are you?
ชิก้ามาอยู่บนเนี้ย มันเดินมาแล้ว โอ้ยขาขาด ชิก้าขาขาด ทุกคนชิก้าพังแล้ว เอาไปวางที่ที่เร็ว โอ้ดีพนักงาน ฉันเจอชิก้า เออ ชิก้าตายเพื่อน ชิก้ามันพัง ชิก้ามันพังแล้วเพื่อน โอเคไป
แล้วสองแปดฮะ
ถ้างั้นมาตั้งหุ่นยนต์ไว้ตรงนี้แล้วกัน
ยาเส้นสองแปดกระดาษห้า น้ำแพ็คสามห้ามีป่ะ หมดแล้ว เดี๋ยวเอาไป
โอเค ตั้งหุ่นยนต์เสร็จแล้ว
Hey.
ไม่ได้อยู่ เออเหลียวไปแล้ว การให้เขาวางไว้
ขอจัดแล้วกันนะ ต่อยทีนึง ซ่อมหลังหน่อยไว้มันขยับไม่ได้
ไปเลยก็ได้
What หุ่นยนต์แบบหมด
แพ็คเล็กเนี่ย
Hey there.
เฟรดดี้เป็นอะไรวะเนี่ย ต้องเอาไปวางห้องใหม่ อีกแก้วเหรอหุ่นยนต์พังแล้วเพื่อน
Hey.
เฟรดดี้มันล้มอ่ะ ซ่อมด้านหลังมันอาจะเกิดข้อผิดพลาดเออ มานี่ ลองมาห้อง นี้
How are you?
งั้นก็ออกไปได้เลยเพื่อน งั้นขอเสกหุ่นยนต์ตัวใหม่ โอเคบอนนี่ และบอนนี่มันดี ต้องการหุ่นที่มันดี โอเคเจอชิก้าแล้ว โอเค เฟรดดี้ เอามาวางไว้ตรงนี้
Hey there.
บอนนี่ก็มาตรงนี้ ส่วนไอ้นี่ไม่เกี่ยว ลบมันไป โอเคหุ่นยนต์หมดแล้ว
How are you?
ถึงเวลาเปิดงานแล้ว ฮึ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  ฆาตกรถึงเวลาฆ่าแล้วสินะ หลังจากชวนเด็กมา
Hi.
โอ้สวัสดีพวกเด็กๆโอ้สวัสดีสวัสดีโอ้สวัสดีครับวันนี้อ้าวคืออะไรเปล่าหุ่นยนต์เฉยๆแหละ
How are you? Hey. Hello. Yo.
มันแค่ขัดข้องนิดหน่อยก็เลยต้องมาวาง
Hi.
ก็หยุด ไปซะเฮ้ยเย็ด อ่ะร้องสิ ร้อง ฉันจะเสียชีวิตของตัวเองไม่ก็ได้นะ อ้าว เออเออเอออ้าว อ่ะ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  ช่วยผมด้วย อ้าว ไม่เกี่ยว หุ่นยนต์ ช่วยดิ ที่เจ้าโกลเด้น ฉันไม่น่าเอาแกมาเลย ต้องขนย้ายศพแล้ว เจ้านี่โอ้ แกทำอะไรกับพ่อแม่ฉัน
Hey there.
อืม ไม่ได้
Hey.
เอาเข้าไปใน โอเค ไอ้ ผมจะตายแล้ว ฟันฟันฟัน
Hey.
ไอ้หัวถึงเวลาฆ่าด้วยหัวระเบิด โอเคตายกันหมดแล้วสินะ ถึงเวลาล่าศพแล้ว เออ ไอ้เชี่ยมันมาได้ไงวะ
Hi.
ไอ้ชุดฟ้าแกจงมาอยู่กับบอนนี่ซะ ร้านนี้ปิดลงแล้ว ดีนะที่ข้าชวนเด็กมาก่อนงานปาร์ตี้ เออเอาใส่ชุดหุ่นนี่ อ่ะเอาใส่ โอเค ฉันเป็นฆาตกรที่เนียนที่สุดแล้ว เจ้านี่ ลืมไปเลยฟ็อกซี่ยังไม่ได้เอามา นี่มันก็ freddy ยัดเข้าไป ตัวเดียว ฟ็อกซี่ยังไม่เอามา
Hey. Yo.
รู้ค่อยไป
Hello.
ยัดเข้าไป โอเค ยัดเสร็จหมดแล้วสินะ เลือด ทำความสะอาด เฮ้ย โอ้เด่นงั้นเลย เฮ้ย ตรงนั้นมันน่าจะเลื่อนไม่ดีหน่อยนะ โอ้ อะอะอะ ไอจะไอวิลเลียมออฟตัน อะไรวะเนี่ย แต่ยังมีชีวิต เออ อันนี้ หุ่นยนต์มันกลายเป็นบ้าไปแล้ว
Hi. Hey there.
เงียดเงียดเติร์ดเติร์ด ชิก้า ชิก้าหล่นลงมาได้ไง
Hello.
ชิก้าเวอร์ชันเก่า มันจะแก้แค้นแก อย่าเอ้ยมันเดินตามมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่ง มันเดินตามมาแล้ว รีบปิดประตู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  ไอ้นั่น เออ ปิด ปิดห้อง ห้องน้ำปิด
How are you?
อืมอืมไม่มีทาง เกือบ
Hello.
ห้องนั้นจะได้ไม่รู้
มา
แล้วหุ่นยนต์
กี่ของ
ต่อยไว้หนึ่งดอก
นี่นี่ ใหญ่ที่มีนม
อ่ะพร้อมใช้งานแรงวะเนี่ย
หลอกอะไรเจอให้มัน
ฮึม หางั้น ไปดูกันเลยดีกว่าว่า กล้องแรกคือกล้องอะไร
ไปไว้วัด ถาม
ไหนดูกล้องวงจรปิดดิ
ที่นั่นน่ะถามพ่อถามตะรวยเด้อ
Hello.
ได้ไม่ต้องไป
Hi.
ไหนดูกล้องหน่อยสิเอ๊ะ
พ่อมี
เปิดเออ
ถามตะรวย
โอ้ย
Hi. Hey.
ไม่เปิดห้องแรกไม่มีอะไรไปห้องสองดิ ไม่มีอะไร ห้อง ห้องสามปุ๊บ และห้องสี่ โอ้ my god โอเค และห้องห้าล่ะ โอ๊ยโอ๊ย ไม่มีเหรอ ไหนลองดูตรงหน้าใหม่ดิ ติด ปบ ปับ ปิด ปุ๊บ ไหนลองดูแคมสุดท้ายดิ กลับมาทางนี้ ไม่ ยนต์ เข้าไปเคมตัวเองก่อน เพื่อ โอเคโอเคโอเคภาพเปิดแล้ว ชิก้ามาจริงเหรอวะ ไหนลองดูดิชิก้ามา มันมาแล้ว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 กูตายกูตาย หนีเร็ว มันมาแบบสยองขวัญ อ๋อมามามา โอ้อะ ไม่มาแล้วมั้ง เฮ้ยมันมาอยู่ เร็ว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 เออเออ ชนเลย ให้มันชนโดนชนไป เออรอดแล้ว ไอ้หุ่นยนต์บ้า ไอ้หุ่นยนต์
Hey there.
ไอ้นี้แม่ง หุ่นยนต์อันตรายว่ะ เอ๊ะ มันคุ้นๆมันไม่เหมือนใช่ชิก้า ฮะ มันคือโกลเด้น ฉันจะเข้า เอออะอะอะ
Yo.
อะ แกฆ่าฉันก่อน แกทำให้ฉันนั้นไปชนกับเสา เออ ฉันจะให้โอกาส หุ่นยนต์จงคืนชีพ หุ่นยนต์บ้าเอ้ย อย่าบอกนะว่าตัวนั้นมันคือ ก็พังไปแล้ว เฮ้ย อันนี้มันคือชุดสปริง บันนี่นี่หว่า ไอ้ลอง มันจะใส่ชุดนี้แล้ว เอาศพออกมาก่อน โอเค เอ้ย นี่โยน ใส่ โอเค เฮ้อ ไม่มีใครสามารถทำลายฉันได้แล้วล่ะ ก็เข้ามาเลยเฟ่ ไอ้หุ่นโง่ก็เข้ามาเลย อะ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  อะ เอื้อ
How are you?
อะ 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 โอ้อะ อะ
Hey there.
เออ ตาย จบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับตำนานของ Five Nights at Freddy ภาคที่หนึ่ง ตอนที่วิลเลียมออฟตันโดนฆ่านะ